สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ แล้วครับคลิปนี้แมงกะบี้ก็จะ เอาไม้ไผ่นะครับ ไปดามต้น ต้นกุหลาบซึ่งเถา เขาเรียกไงเรียกเถาหรือเรียกลำต้นดีลำต้นเนาะ มันยาวครับแล้วมันร่วงพื้น ดอกกุหลาบที่มัน ออกดอกมันก็จะร่วงไปด้วยมันก็จะไม่สวย เราก็ต้องใช้ ไม้ในการดามซึ่งผม ได้ตัด ไม้ไผ่นะครับเอาไว้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา รีบไปทำดีกว่านะครับ ครับผมก็เอาไม้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเชือกฟางมัดติดกันนะครับ นี่ครับเพื่อดาม ดอกกุหลาบนะครับทุกคน แต่ต้องจับระวังครับกุหลาบมีหนาม นี่ครับเชือกฟางซื้อมานะครับ อ่า อันนี้จำราคามาได้ละ โอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำไงดี เดี๋ยวเราเอาเป็นเป็นแนวเฉียงกันแล้วกัน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมัดก่อน มัดต้นนะครับติดกับ ไม้ไผ่นะไม้ไผ่นั่นแหละ นู่นมอมไปนู่นนะครับมอม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดกุหลาบก่อน อ่าเดี๋ยวมัดกุหลาบก่อน เดี๋ยวจะพาแม่ไปตลาดทุกคนตอนนี้ เรา มัดกุหลาบก่อนนะครับ อ่ามัดต้นกุหลาบก่อน ชึงชึง นู่นจะมอมมานู่นนะครับ อุ้ยอันนี้เรามัดมัดสั้นไปทุกคนเดี๋ยวนะ ต้องตัด ประมาณนี้ ใช้ใบมีดต้องระวังนะครับทุกคนเพราะว่า ของมีคมต้องระวัง โอเคครับเราก็จะ นี่ครับเอาออกครับปึ๊บ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ อ่ะโอเค ได้แล้วครับ คราวนี้เราก็ทำการมัดก่อน ยังไงมามมาไง อ่ามีดม อืม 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 ตอนเนี้ย หนามกุหลาบนะครับทุกคน กุหลาบมันมีหนามนะครับต้องใจเย็นๆ อุ้ยอุ้ย นี่ครับว่าไม่ขาดคำ แปลกเนาะ ของสวยงามแต่ว่ามีหนามนะครับ อย่างว่าแล้วเนาะ นะครับต้องต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวมัดข้างล่างก่อนดีกว่า ข้างล่างก่อน โอเค อันนี้คือเรามัดให้มันให้มันอยู่นะครับ อืม จริงๆจะใช้ลวดขึงก็ได้แต่ว่า เราใช้เชือกฟางนะครับ รัดจะง่ายกว่า นะครับผม โอ้รั้วนี้ผมก็ทำมาตั้งนานแล้วนะรั้วไม้ไผ่นี่นะครับ มันต้องมีเวลาจริงๆนะในการตกแต่งสวนนะทุกคน เนี่ยมันก็เริ่มเริ่มผุแล้วนะเพราะว่า มัน หลายปีแล้วนะเนี่ยสองปีได้แล้วมั้ง ผมจะทำอีกทีก็จะเป็นแบบก่ออิฐเลยนะทุกคนนะก่ออิฐใส่เลยนะอิฐบล็อกนะครับ คือเราก็ทำแบบ ถาวรไปเลยนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยมันเป็นของธรรมชาติ เราใช้ไม้ไผ่มันสวยก็จริงอะแต่ว่ามันมีอายุ อายุการใช้งาน ถ้าเราใช้อิฐบล็อกก่อแล้ว ค่อยๆ จุดตรงเนี้ยจะเป็น แปลงดอกไม้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะทุกคนอ่าตรงนี้จะเป็นแปลงดอกไม้อยู่แล้วนะครับ เอาละอันนี้ผมขึงไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำอันนี้ต่อ ดูนะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวก็จะมัดตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็ดูกล้องซิเห็นไหม นะครับ โอเคยังยังเห็นอยู่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะโอเค ปึ๊บ สองสาม ผุแล้วมั้งเนี่ย ต้องเอาเชือกฟาง มัดไว้ก่อนนะครับ เราถึงจะมัดตรงนี้ได้ โอ้ย แล้วก็มัดไขว้ไปนะครับ การทำสวนน่ะต้องมีเวลานะครับทุกคนจริงๆก็ทั้งวันนะ จริงๆ ถ้าผมทำสวนเนี่ยคือหมดเวลาไปกับสวนนี่แหละ วันๆอยู่กับดอกอยู่กับดอกไม้ทั้งวันนะครับทุกคน แต่ก็มีความสุขนะ นะครับมีความสุขอยู่ ชึงชึงชึง อืม ขึงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะจับ ก้านนะครับ อของดอกกุหลาบเนี่ยนะครับ ให้มันติดกับ ไม้ไผ่เนาะ โอเคขอตั้งประมาณตรงนี้นะครับ สีก็จะได้เห็นมุมนะครับ นี่ไง อะไร อืม อืม เอา <laughs> จริงๆอ่ะวัสดุอุปกรณ์ในการตกแต่งสวนมีเยอะนะ นะครับมีเยอะเลยแหละทั้งกระถาง ทั้งอะไรเนี่ยมีเยอะจริงๆนะครับทุกคน แต่ถ้าที่ดูนะครับคนที่สูงอายุชอบปลูกดอกไม้อยู่นะ นะครับแสดงว่าผมเนี่ยสูงอายุแล้ว นะครับแสดงว่าแมงกะบี้สูงอายุแล้วนะครับที่แบบว่าจะต้องมาปลูกดอกไม้เนี่ย <laughs> แต่ผมปลูกตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ นี่ก็จะทาบอย่างนี้นะทุกคนนะครับ ก็ต้องระวังหนาม อันนี้ผมมัดมัดไม่ไม่ไม่แน่นมากนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตกิ่งมันจะใหญ่ไปกว่านี้ไหมนะครับ ต้องระวังมันมีหนาม อ่า นี่นะครับ ไงต่อเนาะนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะจะมัดยังไงนะครับก็ มั่วๆตามทฤษฎีของผมไปนะ ยังไงต่ออย่างนี้ไหม อย่างนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวมัดมัดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยม้วนอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับมันมันมียอดที่กำลังจะแตกมาด้วยนะฮะ ผมก็เพิ่งรู้นะว่ากุหลาบมันเป็นประเภทเลื้อยนะ ใช่ไหม กุหลาบมันเลื้อยนะทุกคน อืม จากนั้น เราก็จะเอามาพันกันอย่างนี้ครับ อืม นี่ครับเราเชือกเอ่อเรา เอ่อเขาเรียกว่าฉีกเชือกฟางทีละนิดทีละนิด เพื่อที่จะประหยัดนะครับ เอาละ นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะ อันนี้ต้องฝืนๆหน่อยแต่ว่ามันมีหนามต้องระวังนิดนึง โอ้ย เล่น ถ้าถามว่าผมโดนหนามไปหรือยังเรียบร้อยครับ ไปเหลือเหรอ เออนี่ เอาจากนั้นนะครับ เราก็ นะครับ เดี๋ยวอันนี้ เราเอา งองอไปข้างหลังก่อนดีกว่า หรืออย่างไรหรือโค้งโค้งดี นะครับโค้งดีไหม เดี๋ยวงอไปข้างหลังก่อน อุ้ยโดนหนาม โอเค อ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็มัดครับไม่รออะไรเลยนะมัดอย่างเดียวตัวนี้ สองสาม ตัดตัดมางี้ อืม ผมรู้แล้วนะครับผมก็จะเอาไม้มาอีกอันหนึ่งแต่คราวนี้เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน นะครับอันนี้ไปแล้ว ยังไงต่อ อย่างนี้ไหม หรือจะอย่างนี้ เอออย่างนี้สวยอย่างนี้สวย ถ้างั้นมัด ตัวนี้ อืม นี่ครับ ดอกก็จะอยู่อย่างอย่างนี้นะครับ ทุกคนครับ มันก็จะตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า โอเค ต้องอยู่กับไม้อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวแมงกะบี้จะตัดไม้ นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ไม้ไผ่มาแล้วนะครับ แน่นอนครับ แล้วก็ตัดก่อนนะครับ ตัดเพื่อจะมัดก่อน เออ กลายไปไกลมาก็กลายเป็นซุ้มเลยเนาะ ก่อน มัดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันอยู่ อืม โอเค เราล้างมัดล้างไว้ก่อนนะครับ ยังโดนหนามกุหลาบทิ่มเลยนะครับทิ่มจริงนะเนี่ยนะครับ ว่าละขนาดขนาดระวังก็ยังโดนนะครับ โอเคจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับเดี๋ยวเรามัดตรงนี้อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับตรงนี้หนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็มามัดตัวนี้สอง ไป โดนหนามตลอด โอเคตรงนี้เราก็จะมัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ฮึบ เอาละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะปลดใส่ปุ๋ยนะฮะ เดี๋ยวใส่พรุ่งนี้แหละวันนี้ไม่ทันหรอกนะครับ โอเคได้แล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราดูซิมีอะไรต้องมัดอีกไหม น่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็พอดีแหละเหลืออันนึงก็ รัดเอาไว้อีกนิดนึงนะครับ นะประมาณนี้ กุหลาบก็ยังคงอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไปไหนนะครับยังอยู่นะเพราะดอกนี้สวยนะครับ อืม โอเคเรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเสร็จแล้ว ครับแล้วตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จากกุหลาบที่ กิ่งมันลงล่างเนาะตัวนี้ผมเอาไม้ มามัดค้ำเอาไว้แล้วก็ให้มันขึ้นไปตามนี้นะครับ อืม อืมเนี่ยครับ ครับกุหลาบครับ อืมหอมมากๆเลยครับทุกคน หอมจริงนะใหญ่ เอฟ ซี มาหอมมากหอมจริงนะ กลิ่นกุหลาบคือมันหอมมากๆครับกลิ่นกลิ่นหอมแบบพอดีพอดีนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้แมงกะบี้ก็นะครับ เอ่อค้ำต้นดอกกุหลาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยว จะพาแม่ไปตลาดไปซื้อของนะครับ ตอนนี้เอ่อยังไม่มืดนะครับเพิ่งจะเริ่มเย็นนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ